ทุกท่านด้วยนะครับท่านกำลังรับชมรายการ
เลควิวทีวีครับ
ครับ ก็อย่างที่สัญญาไว้นะครับ ว่าเราจะมานอนกันเฮ้ยไม่ใช่ครับคุณตุลนอนแล้วครับ ก็อย่างที่สัญญาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าคลิปนี้เราจะมาทำฟาร์มสัตว์กันนะครับ แต่ก่อนอื่นนี่ครับเราจะต้องให้ถึงตอนเช้าก่อนเราก็ต้องนอนกันครับ คุณตุลครับรีบๆนอนเลยครับ
คุณโทรนอนหรือยังฮะ
นอนแล้วครับ
เดี๋ยวผมขึ้นไปนอนครับในบ้านที่ผมไม่เคยนอน
ตุ้ม
เสียงดังเหลือเกินครับ คลิปนี้เราก็จะทำมาทำฟาร์มกันนะฮะ
ใช่แล้วครับ อุปกรณ์ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับก็ไม่มีอะไรมากมายมหาศาลใหญ่โตใหญ่โต นะ
ครับ
ตอนนี้ผมก็ใช้ดาบ enchant ตอนนี้ผมมีดาบ enchant อยู่สองอันนะฮะ อุ้ย Enderman มากูจ้องหน้ามึงแล้วเข้ามาเลย
ใช้ดาบ enchant เลยครับ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ จ่อไอ้จุโอ้โห จ่อไอ้จุ
ตัวอะไร
สองทีอุ้ยมันติด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันติดอุ้ยอุ้ยเชี่ย อืมสองทีตาย
สองทีตาย
Enderman อยู่ไหนเอ้า
นั่นไง
นั่นไง
มันเคลื่อนย้ายบล็อกมั่วอยู่ได้
Enderman อย่ามานี่มาหากู
คลิปหน้านะครับเราบอกไปก่อนเราบอกเราบอกไปเลยไหมครับว่าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกัน
ไป ประตูนรกฮะ
ถูกต้องเลยครับแต่เราไปตอนนี้เราต้องไป หาสัตว์กันก่อนเลยครับ
ดาบผมบักครับดาบผมยังไม่
ก่อนอื่นครับเราต้องใช้แครอทก่อนครับผมผมมีอยู่สิบหกอันพอจะล่อหมูได้นะครับมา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 
ไม่ต้องให้มันกินก่อนนะต้องรอให้มันมีคู่ก่อน
ครับ
อุ้ย
มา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 
โทรศัพท์ผมอยู่ๆก็ดับ
อ้าวเฮีย ไม่เป็นไรครับมันอาจจะไม่หายไปครับของ
ผมยืนอยู่หรือเปล่า
ไม่ครับไม่ยืนอยู่ครับ งั้นเดี๋ยวผมพามันเข้าฟาร์มเลยแล้วกันครับเอาฟาร์มเล็กๆเอากันครับฟาร์มใหญ่นี่สำหรับวัว
อุ้ย
ซึ่งวัวได้ประโยชน์ที่สุดนะครับ เพราะได้นมวัวเอาเข้ามา
เดี๋ยวต้องต้องรอให้มันเข้าทีละตัว
เอาเว้ยมัน เอามา
ต้องมีน้ำใจ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เอาเอาวางแครอทดิเอาแครอทออกถืออย่างอื่น
โอเคเอาออกไปออกไป
ถือแครอท
ถือแครอทแล้วถือแล้ว
เข้าไป อย่างช้า
โอ
ๆแล้วก็ถืออย่างอื่น
้ย
แล้วก็วิ่งชูดออกไปเลยแล้วก็ปิด
เออเออ โอ้ยโดดโดดโดดเอากับเอากับอือเอากับเสาแล้วเอามาต่อไปครับแกะครับ ข้าวครับเอาไก่มาเร็ว มาเร็ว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 
อุ้ยโทรศัพท์ผมแรงมาก
มาเลยแกะมาเลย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 มีอีกไหม
ตามจริงแล้วฟาร์มแกะฟาร์มแกะน่าจะ
ไม่ไม่มีแล้วก็ ปิด
ฟาร์มแกะน่าจะทำฟาร์มไก่ฮะ อย่าถือสิครับ
อืม
ตามจริงฟาร์มแกะน่าจะทำฟาร์มไก่นะเพราะแกะเราก็ได้เตียงนอนแล้วไม่ใช่ฮะ
เออครับไม่เป็นไรครับ
เอาแกะรวมกับไก่ก็ได้เนาะ
ใช่ใช่ ปิด
อย่าถืออย่าถืออย่าถืออย่า
ชึบมา อืม
แป๊บนึงครับคุณถือ ครับเราก็มีเรื่องอยากจะ ถามท่านผู้ชมอยู่ด้วยนะฮะ ให้ผมถามได้ได้ไหมฮะ
ว่าแล้ว อืม อ่ะเฮ้ยลูกซอมบี้
ให้ผมถามได้ครับได้ไหมครับ
นี่ว่ามีอะไรว่ามาเลยครับ
เอ่อท่านผู้ชมนะครับคนไหนนะฮะที่อยากจะแบบเปลี่ยนเซิร์ฟนะฮะก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับว่าแบบอยากให้เซิร์ฟเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าเมื่อ
เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟกันนะครับ
ครับประมาณประมาณต้นเดือนหรือกลางๆนะฮะ
ซึ่ง ซึ่ง Minecraft โลกเซิร์ฟนี้ก็จะจบที่ อี พี ยี่สิบห้านะครับ
ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามพอละมั้ง
ยี่สิบห้าครับจนกว่าจะถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ
ครับ หรือไม่ก็รอจนกว่า ภาค สิบสี่จุดศูนย์ จะออกนะฮะตอนนี้ภาค
ใช่ครับ
ศูนย์จุดสามจุดหนึ่ง ก็ออกมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่โหลดนะฮะ
ครับ
เอาครับฟันได้เลยครับตืดตืดตืด
โอ้ยเผลอไปเผลอไปดู
ผมชอบมากครับมันเอาโดอีกแล้ว
โทษโทษโทษ
ระวังนะครับคุณได้ซีดไปหรือเปล่า
ซื้อเหรอครับ
ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพอดีว่าเราเป็นภูมิแพ้นะครับ
ภูมิแพ้กรุงเทพ <laughs> ไม่ใช่
อีกแล้ว
เดี๋ยวก็ทำการปลูกใหม่กันต่อแล้วกันนะครับ
อะไรเนี่ย มีพลั่วเอนชาร์ดไหมฮะ
ผมไม่มีครับ
จริงเหรอ
คุณลองไป enchant ดูสิครับคุณมีพลั่วครับผมยังไม่ได้ craft พลั่วเลยเดี๋ยวผมไป craft แป๊บนึงถ้าอย่างนั้น เอาพลั่วไม้แล้วกัน
ผมมีอยู่ครับที่บ้านนั้นใช้ยังไม่หมด
นะครับ
เดี๋ยวผมโยนให้คุณนะแม่
ได้เลยครับ มีเมล็ดอยู่ห้าสิบเอ็ดแบบเยอะอยู่ เดี๋ยวผมขอไปล่อวัวนะครับจังหวัดนี้นะครับ
ครับเชิญตามสบาย ครับช่วงนี้บางคนอาจจะถามว่าคุณออโต้กับคุณโฟกหายไปไหนซะนานนะฮะ
ครับ
แล้วก็คงจะตอบว่าคุณออโต้นะครับ
ข้อเราก็
เขาอยู่ที่เออ
พรหมคีรีนะครับ
ครับส่วนคุณโฟกนะครับ
ก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือว่า
อาจจะมีการสอบนะ
ช่วงนี้ อืมช่วงนี้เราต้อง
แต่ผมจะ
คือแบบไม่ได้ออกจากบ้านเพราะมันหน้าฝนนะครับที่จังหวัดผมนะ มันหน้าฝนนะครับก็ไม่ได้ออกไปเล่นสักเท่าไหร่
เดี๋ยวผมทุบไอ้นี่ ฟักทอง
ฟักทอง เข้ามา
ความจริงฟักทองเราต้องปลูกรอบๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้าเราปลูกข้างในครับดินที่เราไอ้นู้นมันไว้มันก็จะนู้นนะ มันก็จะนู้นไปด้วยนะ
ครับ
เห็นไหมครับ
เอาคุณตุ้นรับส่งมาเลยครับเคียว
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขุดก่อนนะ
งั้นผมงั้นผม ปลูกเมล็ดเลยแล้วกันนะครับ อืมก่อนอื่น
อืมเกิดแล้วอ้าวมันออกมาอีกแล้วเนี่ยถ้าถ้ามันออกมาตรงนี้คงไม่เป็นไร แต่ถ้ามันออกข้างในเราต้องปลูกใหม่ เอาครับ รับเคียวไป แต่ผมไปล่อไก่ไก่ให้
ครับล้อไก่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 
อุ้ยเจอหมูเจอหมาเจอกาเจอไก่เจอแพะเจอวัวเจอวัวเจอควาย
อาจจะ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 ตุ้ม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 อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปแบบไปกันเลย อุ้ยหลอดอาหารผมไม่เป็นไรครับผมจะพยายามไม่วิ่ง
ผมมีอยู่ครับ
มาแล้ว หมูเจอ
มีอยู่ที่บ้านเยอะมากครับ
แกะ เจอแล้ว เดี๋ยวเจอวัวอีก อุ้ยไก่ไก่เดี๋ยวฉันจะมาล่อนาย วัวจ๋าวัวจ๋าเห็นพี่ไหมจ๊ะ ตามพี่มาเลยจ้ะอย่างงอนพี่นะจ๊ะ หมูด้วยจ้ะหมูอยู่ไหนจ๊ะ
ครับก็มีหลายคน
ตาม
ถามว่าดราก้อนซิตี้หายไปไหนนาน
เฮ้ยหมูไอหมู
เดี๋ยวผมจะตอบเลยแล้วกันนะครับ สั้นๆนะครับ ลืมถ่าย โอเคนะครับก็จะเริ่มถ่าย ประมาณวันเสาร์หน้าครับหรือวันที่เท่าไหร่ผมก็ขี้เกียจนับนะครับ
มีคนตามผมมา มันตามผมมาสองตัว
นะครับไป คุณไปล่อไก่ไก่มาแล้วยัง
นี่ผมล่อมันได้สองตัวมันตามผมมา
ผมว่าผมจะไม่กดออกเวลาเลนเจอร์นะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะให้วัวเข้าไปก่อน
ในที่ฟาร์ม
อุ้ยไก่ไก่อยู่ตรงนี้เองวัวจ๋าวัว วัวเอ้ยแกะแกะยาแกะออกไป
เอาเฮ้ย แกะออกแกะออกแกะออก
วัวเข้าจ้าวัว เข้าดีมากจ้ะ
มันว่าสำคัญที่สุดนะครับตอนนี้นะครับ
เนี่ยแล้วเราก็วางเสร็จปิดประตูปิดประตู ไก่ไก่อุ้ยโชคดีจังไก่ไก่หมาพ่อมาไก่ไก่เห็นพ่อไหมจ๊ะ เฮ้ยไก่ เห็นพ่อเปล่า อยู่เฝ้าเดียวกับคนนี้นะ น้องไก่จ๋า ไก่
เอาเอาเหี้ยมันตามกูมา <laughs> มันตามกู
คุณก็อย่าถือดิคุณคุณต้องวางคุณคุณถืออย่างอื่นครับแต่ฟาร์มไก่ครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำอย่างถูกต้องนะฮะฟาร์มไก่นะครับเราจะไม่ทำแบบอย่างอื่นครับเพราะว่ามันบินได้ครับเราต้องทุบ
ใช่ครับ
บล็อกลงไปสองบล็อกนะฮะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
เฮ้ยมึงไม่เกี่ยวออกไปเลย
เฮ้ยไอ้แกะไอ้แกะไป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  นิ่งเลย
เดี๋ยวเราขุดเป็นสี่บล็อกอย่างนี้ฮะ ครับ
ให้อาหารหมูน้อยตันล้างหน่อยแล้วกันครับ
ครับแล้วไก่ไก่ก็จะลงมาหรือเปล่า
อ่ารักกันแล้วเกิดลูกเลย
หมูไก่ไก่จ๋าลงไปเลยจ้ะ
ชึบโอเค
ลงไปจ้ะไม่ต้องตามพ่อมาจ้ะ
ให้แค่นี้พอ
ลงไปเลยจ้ะ
แค่นี้ก็พอละ
มึงลงไปลงไป มึงก็ลงไปไม่ลงเหรอจ้ะ ลงไปเลยอาจ้ะอาจ้ะลงไปสิจ้ะ
อืมไปละ
มึงก็ลงไปด้วยจ้ะ
โอ้ยขึ้นมาอีก
มึงไม่ต้องขึ้นมาก็ได้นะจ๊ะเดี๋ยวพ่อจะขุดหลุมแล้วนะจ๊ะ ไอ้ใกล้ๆจ้า
เอาไปอีก
อืมกำ ไก่ไก่มาเร็วไก่ไก่
ไก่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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมล่อเองครับเดี๋ยวผมล่อเอง
ไก่จ้ะ ลงไป ลงไปดิ เราต้องย่อไว้นะคะคุณโทน
มาตรงนี้
อุ้ยคุณโทนอย่าลงไปดิ
เอาเลยครับเอาเลย ปิดเลยครับ
มาตรการขั้นเด็ดขาด สิ
อ้าวล้อมแบบนี้
ครับเราลองแบบนี้กันก่อนดิ อย่าเพิ่งลองแบบนั้นถ้าลองแบบนั้นมันจะเป็นนั้นเร็วไป แต่เราต้องทำบันไดครับไกล
ไก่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 
ๆเอาไงฮะ อ่ะดินผมหมด
ผมมีอยู่ครับ
วางฮะเออหรือตรงนี้เออไม่ต้องครับตรงนี้เป็นเอ่อทางบันไดก็ได้ เนาะ
อืมอืม
มาเดี๋ยวผมจะไปลอกไก่ไก่ให้อีก
เดี๋ยวผมไปล่อแกะ
อุ้ยหลอดอาหารไม่นะไม่นะ
เฮ้ยเอาไปที่บ้านผมเลยครับเอาเอาที่ผมยังมีอยู่นี่ นี่คุณตูนมารับของจากผมก่อน
เดี๋ยวผมเจอไก่ฮะแป๊บนึงฮะเจอสองตัว ไก่หมาพ่อไก่ ถ้าเราได้ไข่ไก่แล้วนะครับสูตรง่ายๆก็คือเราต้อง
มาเลยแกะ แกะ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 
ยืนตรงนั้นอืม
แกะแกะดีมาก
ดีมาก
แกะ
มานี่ เห็นเปล่า เห็นเปล่า ลงไปสิ เออลงไป มึงด้วยเห็นกูเปล่า เห็นกูแล้วก็ลงไปโอ้ยเหี้ยกูเกือบลง ลงไปเลย โทษนะจ๊ะลูกจ๋า ลงไปแล้วครับตอนนี้สี่ตัว เดี๋ยวเราก็จะให้ซีดมันผสมพันธุ์กันแล้วเราก็จะได้วิวนะ แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวจะให้ซีดมันผสมพันธุ์กัน แล้วมันก็จะได้วิว เดี๋ยวผมก็จะได้วิว เห็นไหมครับอุ้ยคุณโทษเอาเวลผมไป
ฮะเอาเหรอ โทษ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 เดี๋ยวกูให้เวล
คุณพอแล้วคุณย้ายตัวเล็ก
อ่ะโอเคกูช่วย
เหี้ยไก่ไก่เข้าไปในปะโอ้ยไก่
ใครเข้าไปไหนอะ
น่านะไก่หลุด
ฮะหลุดได้ไงอะ เอาเนี่ยออกมาแล้วตัวเล็กตันลัก เอาแล้วบันไดอะ
เอาก็ผมบอกว่าคุณไม่ต้องลงมา แล้วคุณก็ยังลงมา
คุณคุณให้อาหารไปแบบนั้นแหละ ผมจะไปนอน
คุณออกไปสิคุณ ผมให้มันเยอะแล้ว
เดี๋ยวผมไปบู๊แทนคุณเอง ก่อนอื่นนะครับเราผมไม่ค่อยอยากใช้ดาบ เอนชาร์จมากเท่าไหร่นะครับไอ้ครับดาบ เอาเฮ้ย กูกูกู
เฮียซอมบี้อย่ามาทำลายไก่กูอย่ามาทำลายไก่กูไก่ไก่กูไก่กูตายหมดแล้ว
เดี๋ยวผมไปบูเองครับ ทำไมอ่ะ
ซอมบี้บุก
เดี๋ยวกูไปเอง
ไก่ไม่เหลือสักตัวหนึ่งไก่ตะเลอเตอเติงเหิงไข่ยาว
เอา อย่าเลย
อาหารผมก็จะหมดคุณโทรช่วยผมด้วย
นี่ก็บอกให้มารับที่ผมไง
แต่ว่า
เอาเว้ยเอานี่เอา
ต้องกินเนื้อซอมบี้เลย
เอาไป เอาไอ้สมเอาเจอดาบเหล็กสักหน่อยอุ้ยต้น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 
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
ไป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 ตายได้ซอมบี้
เลือดผมเหลือครึ่งเดียวคุณปิดโหมดซอมบี้ก่อนนี้เลือดผมจะได้เพิ่ม
ไม่เป็นไรครับเราต้อง
เอาคุณถ้าผมตายคือจบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอบูบู
เราสัญญากัน
ไปนอนกันก่อนดิถ้าอย่างนั้นน่ะ ดีกว่าปิดโหมดซอมบี้นะครับหลบไปหลบไป เดี๋ยวผมบูเอง ไปครับคุณรุ่นไปเร็วเข้าบ้านผมอย่างรวดเร็ว ปิดประตูยัดหน้ากูเลยนะ โอเค เดี๋ยวต้องไปตามหาไก่มาเพิ่มอีกนะครับ
ใช่คุณโดนไปล่อทางฝั่งตะวันตกนะเป็นหมวดซอมบี้เลยครับเลือดผมจะได้เพิ่ม
ครับเดี๋ยวผมปิดชั่วคราวนะครับถ้าเลือดคุณถ้าถ้าเลือดคุณครบแล้วผมจะเปิดทันที
ไม่งั้นผมจะตาย ครับเดี๋ยวผมไปล่อไก่ ไก่ตะเลิดหมดเลยตายไปสามตัว มันลงมาปุ๊บมันก็เหยียบไก่เรา นั่นน่ะพ่อไก่ตายลูกไก่
คุณน่าสงสาร
ไก่จ้าไก่อยู่หาพ่อมา หาพ่อมาหาพ่อหาพ่อ ไก่ไก่
มาตามผมมาน้องไก่จ๋า
ผมล่อไก่ทางนี้เองครับไม่เป็นไรครับ
นี่ผมล่อมาแล้วตัวหนึ่งเอาไว้โทษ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 หมู
มาครับพี่โทนพี่โทนไม่ต้องล่อเดี๋ยวมันจะติดพี่โทน
อืม
เอาลงมาเร็วลงมาจ้ะลงมาสิ
สงสัยมัน
พี่โทนดันมันลงมาทีนี้ชนมันลงมา
ไอตัวไหน
มานี่ลงมาเร็ว
ยืนดูอยู่ได้ ลงไปไป
โอเคดีมากจ้ะ
บินไปอย่างราบรื่นเลยทีเดียวเชียว
มานี่มานี่ เอาไปไหนมานี่
น้องหมู
ลงไปสิ
อยากกินไอ้นี่สินะ
อย่า ลงไปสิมานี่มานี่มานี่มา มานี่เร็วมาเร็ว พี่โทนดันมันทีที่มันจ้องหน้าอยู่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปแล้ว
ต้องทำกันเลยให้ลูกนะจ๊ะ มันจะได้เรื่อง
อ่า
เรื่องนิดเดียว
มึงดูอะไรอยู่เรา เอาก็ลงไปดิครับเอาเว้ย
คุณชนมันดิ
นี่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 
คุณชนมันลงมาดิ
นี่ไก่นี่ดูดู
มานี่เร็วเร็ว
นี่เห็นไหมผมมีซีดเอามามามา
มานี่มานี่ อย่าดื้ออย่าดื้อ
ถือซีดครับถือซีดเร็ว
อย่าดื้อมานี่มานี่มาเร็วมานี่
นี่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 
กูฟันทิ้งเสียเลย มานี่ ตามพ่อมาไอ้ ไอ้ไก่มานี่ มานี่เลย มานี่เลย
ลงไปเลยครับ เดี๋ยวผมปิด
ออก ออกเลยไอ้ไก่ออก มานี่มานี่ตามพ่อเห็นพ่อเปล่า เออลงมาเห็นไหม
เออลงกันหมดเลยครับ
พี่โทนพี่โทนถืออะไรอยู่
ถือเนื้อซอมบี้
เออมันไม่ตามพี่โทนเลย มานี่เร็ว มานี่มองอะไรอยู่แล้ว
แล้วมองอะไรอยู่เดี๋ยวผมผลักมันลงไปเองครับหมันไส้ครับคุณปล่อยไว้เอาเหี้ยตาย
เฮ้ยต่อยต่อยแล้วตาย ต่อย ต่อยทำไม
ไก่เพื่อน่าสงสารกูหมันไส้ เอาเหี้ยออกไปแล้ว
นี่ไอ้มันลงมาดิ
อืมลงไป
ไอ้พี่โทนดันมันลงมาเร็ว
มันลงไปหมดแล้ว
นั่นน่ะมันยืนอยู่ตรงนี้
ไหนวะ
นี่มันยืนอยู่ตรงที่บันได
อ๋อ ไปไปอ๋ออ๋อ งั้นเดี๋ยวผมช่วยล่ออีกแรงหนึ่งนะครับ
โอเคผมต้องวางฟักทองไว้ก่อน คุณวางดินข้างบนไม่เป็นไรผมวาง
มองไม่มันไปครับบันไดมาเลยครับคุณตุล
ครับผมครับได้แน่นอนครับแต่ผมตก
งั้นเดี๋ยวผมไปครับเอง
ไม่ต้องไม่ต้องผมเองครับคุณโทนล่อไก่ไว้นะอย่าให้มันตามผมมาอย่าให้มันตามผมมา
เฮ้ยนี่ดูดูตรงนี้
พูดไม่ทันขาดคำเลย
โอเคดีมาก
ให้มันลงไป
มาแล้วมองกูทำไมนะครับ อืมปล่อยมัน
คุณอย่าให้มันดิ ให้มันแล้วมันไม่ผสมพันธุ์แล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้ให้ครับ
คุณกดที่ตัวมันคือให้ไปเลยนะ
ผมไม่ ฮะ
ถ้ากดที่ตัวมันคือให้ไปเลยนะ
ไม่ได้ให้มัน
ไม้อยู่ไหน ไม้ที่บ้านคุณไม่มี
ฮะมาที่ผมเอามาหมดแล้วครับที่ตัวผม
อ้าวกรรม
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ เอาไปสี่สิบหกอันเอ้ยผมขึ้นไปดีกว่าผมว่า
ล่อมันไว้เอง โอ้คุณ
โอ้ไปละ
ทำอะไรเฉย
บ๊ายบาย
เอาไม่ปิดอ่ะ
กูหาอยู่มึงก็
ดันมันลงเลย
มึงลงไป
อืมตาย ไก่กู
ไม่ตายเว้ย
หนึ่งพันมันนะ
ไปครับไม้ดีกว่า
โอเคได้ดู ดีมากพวกไก่ทั้งหลายเดี๋ยวฉันจะ รางวัลฉันจะขยายบ้านแกให้ เอาเฮ้ยไม่น่าขยายตรงนี้เลย ไม่ เป็นของเราดิไก่ อุตส่าห์ขยายบ้านให้นะไก่ กูฆ่ามันตายเสียหรอก อุตส่าห์ขยายบ้านให้ ไม่ได้ผลหรอก น้องไก่จ๋าไม่ได้ผลหรอกจ้ะ สงสารน้องไก่ไก่จังเลย
เอาแม่ผมเรียกแล้วก็คลิปนี้จบกันเพียงแค่นี้ไหมครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย